ทุกคนสวัสดีครับ ก็หลังจากที่ตลาดเนี่ยร่วงมาหลายสัปดาห์ติดนะครับ เรามาเช็คกันหน่อยนะว่าพอร์ตเนี่ยยังอยู่ดีหรือเปล่านะครับ และตอนนี้นะครับบอกได้เต็มปากนะครับ เป็นชาวดอยเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ พอร์ตเนี่ยผมไม่ได้อัปเดต สักพักใหญ่ๆนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะ อันนี้เดือน สิงหาคมแล้วเนาะก็ถือโอกาสมาอัปเดตพอร์ตกับเพื่อนๆหน่อยนะครับ ว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะครับ ก็พอร์ตตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็ยัง โดยรวมเนี่ยก็ยังบวกอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 16.69% นะครับเรามาอัปเดตทุกตัวที่อยู่ในพอร์ตกันหน่อยนะว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะครับ ว่า พอร์ตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดือนพฤษภาคมมากแค่ไหนนะครับ ตัวแรกนะครับก็ยังคงเป็น NVIDIA นะครับที่ให้สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 20% นะครับ ไม่เกินนี้นะฮะเดี๋ยวผม ให้ดูแบบเต็มๆเลยก็ได้นะครับ NVIDIA เนี่ย ต้นทุนผมอยู่ที่ประมาณ 55 นะครับ ก็ช่วงที่ร่วงมาเนี่ยก็มีเสียวๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วงที่พีคมากๆของ NVIDIA เนี่ย กำไรผม ไปถึงประมาณ 140% นะเพื่อนๆ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมานะครับ ตกลงมาเหลือ 87% ก็เสียดายนะครับกำไรทิปหายไปแบบ ต่อหน้าต่อตานะครับ ตัวที่2นะฮะก็ Eli Lilly นะฮะ Lilly ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 706 นะฮะ ก่อนหน้านี้อยู่ที่อันดับ 4-5 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยพยายามดันขึ้นมาให้เป็นแบบรองแม่ทัพให้ได้นะครับ ให้มาเป็นอันดับ 2 อันดับ 3 ให้ได้นะครับ แล้วก็ถือโอกาสเพิ่มสัดส่วนขึ้นมานะครับ Lilly เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12.63% เนาะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่อันดับที่ 2 เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Novo เนี่ยอยู่ที่อันดับที่ 3 ครับ อยู่ที่ประมาณ 8.78% นะครับ ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 96 นะฮะ 2 ตัวนี้ก็ลดลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ และก็ยัง ไม่ได้เติมเลยนะสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมเนี่ยมีกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะนำด้วยหุ้น tech นะ แล้วก็ตามด้วยหุ้นยานะครับ เพราะว่า2 sector นี้เนี่ยเขาจะวิ่งสวนทางกันเนาะโดยธรรมชาตินะครับ แต่ว่า Lilly กับ Novo เนี่ยเปรียบเสมือนหุ้น tech ทางฝั่งยานะครับ บางที tech ลง Lilly Novo ก็ลงด้วยนะครับ แต่ก็ ด้วยความมั่นใจอะเพื่อนๆ <laughs> ด้วยความชอบด้วยแหละนะครับ ชอบบริษัทที่ทำยาลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ด้วยการ research แล้วก็การทำคลิปเกี่ยวกับ พวก หุ้นยาอะไรเงี้ย ที่ผมเคยทำคลิปก่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆตามมาตั้งแต่แรกเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า 2 ตัวนี้เนี่ยได้อานิสงส์จากพวกยาลดน้ำหนักนะครับ ยาเบาหวานนะฮะ รวมถึงที่ให้ Lilly อยู่ในอันดับที่ 2 แซง Novo เนี่ย เพราะว่าพอร์ต Lilly เนี่ย ค่อนข้างกว้างกว่านะครับ แต่ว่า Novo เนี่ย ก็เก่งนะฮะ เขาเก่งในเรื่องของ ยาลดน้ำหนักยาเบาหวานเนาะซึ่งเฉพาะเจาะจงมากกว่าลิลลี่นะครับแถมเป็นผู้นำตลาดนะครับก็เลย นี่แหละเบียดเบียดกันอยู่ 2 ตัวนี่แหละเพื่อนๆระหว่างลิลลี่กับโนโวนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับตัวที่ 4 ก็ให้ AVGO นะตัวนี้ก็พยายามบิวนะครับก่อนที่เขาจะแตกพานะเพื่อนๆแต่ก็ผมก็มีเข้าก่อนแตกพาแล้วก็หลังแตกพาไปเหมือนกันครับก็ทำให้ได้รู้ซึ้งนะฮะหลายๆอย่างเลยนะครับว่าแตกพาจริงๆเราไม่ต้องรีบเข้าไปเก็บก็ได้นะครับพอหลังแตกพามาปุ๊บหุ้นร่วงหลายตัวเลยนะครับอย่าง AVGO Nvidia นะครับแล้วก็ Chipotle นะฮะเพื่อนๆนะครับคงจะเห็น Chipotle ผมแดงแล้วนะฮะแล้วก็ตัวถัดไปนะครับ ก็คือ Meta นะฮะ Meta เนี่ยก็ให้สัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะนะอยู่ที่ประมาณ 7.4 นะ Meta นี่เก็บเพราะความชอบล้วนๆนะครับเพราะว่าธุรกิจของเขาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับผู้ใช้งาน Facebook IG WhatsApp โอ้โห Messenger อะไรต่างๆเนี่ยทั่วโลกมีเยอะเนาะแล้วก็ถ้า Meta จะลงทุนทำอะไรเนี่ยด้วยความที่เขามีเครือข่ายที่ใหญ่อะเพื่อนๆยังไงนะครับก็น่าจะสะเทือนวงการอยู่พอสมควรนะครับด้วยความชอบในธุรกิจนะชอบในเครือข่ายของผู้บริโภคนะก็เลยเก็บ Meta อยู่ในอันดับที่ประมาณ 5-6 ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ Chipotle นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า Chipotle เนี่ยเป็นบทเรียนนะครับที่ทำให้ผมได้รู้ว่า เก็บนะฮะจริงๆผมเก็บตอนแตกพาด้วยเก็บก่อนแตกพาด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย Chipotle ก็ร่วงมาแบบโอ้โหเยอะมากๆนะครับจนติดลบประมาณ 18% ได้เพื่อนๆนะครับต้นทุนผมอยู่ที่ประมาณ 66 อ่ะซึ่งราคาตอนนี้โอ้โหลงมาต่ำมากๆเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับตั้งใจจะเก็บยาวอยู่แล้วนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะเพิ่มสัดส่วนนะครับของ Chipotle จะมีสัดส่วนในใจอยู่แล้วนะครับว่าจะเพิ่มไม่เกินนี้ถึงแม้ว่าเขาจะลบลงไปเยอะนะครับอันนี้ก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับก็ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะเติมนะครับสำหรับ Chipotle นะครับแล้วก็ตัวถัดไปก็เป็น Google นะ Google เนี่ยก็ยังคงบวกอยู่นะครับด้วยต้นทุนอยู่ที่ประมาณ130นะครับก็ถือว่าค่อนข้าง น่าสะสมในช่วงนี้นะเพื่อนๆเพราะว่า Google เนี่ยด้วยความที่ธุรกิจทุกอย่างอะไรดีหมดเลยนะครับแต่หุ้นกลับถูกเทขายตามพวกเซมินะครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะเก็บเหมือนกันนะครับ Google แล้วจะพยายาม build นะฮะให้ขึ้นไปอีกนะครับไต้หวัน Semiconductor เองนะครับก็ ติดลบเหมือนกันครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกเกริ่นไปตอนแรกนะผมเป็นชาวดอยแบบแท้จริงเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้หวั่นใจอะไรนะครับเพราะว่าผมมองไกลกว่านั้นนะครับความผันผวนในระยะสั้นเนี่ยเป็นโอกาสนะครับทำให้เราได้สะสมก็ถ้าทุนทรัพย์ไม่ติดอะไรนะก็น่าจะเข้าสะสมไต้หวันเพิ่มนะครับ SMCI นะนี่เพื่อนๆเหมือนจะดอยเยอะมากๆนะครับ SMCI เนี่ยดอยประมาณ 22.5 นะครับแล้วก็ประกาศ Q2 ออกมาแล้วนะครับหุ้นก็ร่วงอีกประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับก็น่าจะหนักกว่าอีกนะผมว่าน่า 30% น่าจะได้นะครับสำหรับ SMCI เนี่ย ก็ถ้าตัวนี้แตกพานะก็น่าจะรอเก็บหลังแตกพาจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเก็บก่อนแตกพาเนี่ยมีสิทธิ์ที่หุ้นจะร่วงลงอีกนะฮะ ไม่อยากเจ็บตัวหนักมากกว่านี้นะ SMCI เนี่ย สอนอะไรเราหลายๆอย่างเลยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ Microsoft นะฮะอยู่ที่อันดับโอ้ คงอยู่ในระดับกลางๆแล้วนะเพื่อนๆนะครับ Microsoft เนี่ยก็ จริงๆจังหวะมาให้เติมหลายทีแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เติมนะครับ ไปเก็บหุ้นยาหุ้นอะไรพวกนั้นเนาะผมไปดัน AVGO ไปดัน Lilly ไปดัน Novo อะไรพวกนั้นนะครับ ก็เลยมองข้าม Microsoft ไปนะครับ แต่จริงๆอ่ะ Microsoft สามารถใช้เป็นผู้นำพอร์ตได้นะครับ แล้วก็ช่วยลดความผันผวนของพอร์ตด้วยนะครับ เพราะว่าเวลา Microsoft ลงเนี่ยลงจะลงน้อยนะครับ แล้วก็เวลาขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ขึ้นร้อนแรงมากนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป Microsoft เนี่ยผมว่าเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังหาแม่ทัพอยู่ Microsoft ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับ ที่จะนำมาเป็นผู้นำพอร์ตนะครับ หรือว่าตัวแบกพอร์ตนั่นเองนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่เจ็บจี๊ดมากๆนะฮะตอนนี้ก็คือหุ้นของ Him & Her นั่นเองนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 21 นะเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ โอ้โหลงมาประมาณ 16-17 ได้นะครับ ด้วยความอยากซิ่งนะฮะด้วยความแบบ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะ Him & Her เนี่ยก็ตัดสินใจเก็บเข้าพอร์ตนะเพื่อนๆแล้วก็หวังจะเติบโตไปกับธุรกิจของเขานะ สิ่งที่ชอบของ Him & Her อย่างหนึ่งนะผมชอบในโมเดลธุรกิจเขานะครับที่เป็น telemedicine นะเป็นการดูแลสุขภาพเฉพาะบุคคลนะมีทั้งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะครับ ก็เน้นดิจิทัลเป็นหลักนะหุ้นตัวนี้ก็ จากที่ ไตรมาสอะไรต่างๆเขาขาดทุนเนาะแล้วก็พลิกมากำไรเนี่ยผมก็เลยเห็นโมเมนตัมที่ดีก็เลยเข้าเก็บนะครับแต่ก็ไม่วายเนาะไม่พ้นนะครับโดนเทนะฮะสำหรับหุ้นของฮิมฮะแต่ก็ไม่ซีเรียสนะเพื่อนๆก็ถือว่าลงมาก็ดีนะครับจะได้เข้าช้อนซื้อนะครับแล้วก็มี Amazon เนาะ Amazon นะครับก็เก็บคล้ายๆเดิมนะครับ แล้วก็หุ้นใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะฮะก็คือหุ้นของ PNG นั่นเองนะครับหุ้น PNG เนี่ยตอนแรกเนี่ย ไม่ได้จะตั้งใจจะเก็บหุ้นนี้นะครับแต่ด้วยความที่แบบผมอะได้เรียนรู้อย่างที่บอกไปนะครับว่าการบริหารความเสี่ยงเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับก่อนหน้าเดือน 5 เดือนพฤษภาคมเนี่ยพอร์ต tech ผมเนี่ยประมาณ 70% ได้นะครับแล้วก็สัดส่วนของหุ้นอื่นๆเนี่ยน้อยมากนะครับแต่หลังจากหุ้นร่วงนะครับใน 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับปลายกรกฎาคมจนถึงต้นสิงหาเนี่ยทำให้มูลค่าพอร์ตเนี่ยลดลงมากนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับจะให้เพื่อนๆดูว่าพอร์ตผม peak ช่วงไหนแล้วก็ดิ่งช่วงไหนนะก็เลยหาหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่จะมา balance พอร์ตนะครับซึ่งหุ้นตัวนั้นน่ะจะต้องเป็น defensive นะครับประจวบเหมาะกับ PG เนี่ยประกาศไตรมาสออกมานะครับแล้วก็หุ้นร่วงนะฮะเลยเห็นโอกาสก็เลยเข้าไปช้อน PG นะครับและคิดว่า PG นี่แหละจะเป็นตัวที่มากอบกู้นะในยามตลาดเป็นขาลงนะครับก็เลยเก็บ PG เข้ามาปันผลดีด้วยนะครับพวกนี้เป็น Dividend King ด้วยนะครับแล้วก็ สามารถช่วย balance พอร์ตได้ด้วยนะครับก็ตั้งใจว่าจะถือยาวๆเหมือนกันนะครับหุ้นนี้ก็ถ้าไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงหรืออะไรมาเปลี่ยนใจในอนาคตนะครับก็น่าจะเก็บไปยาวๆนะครับสำหรับหุ้นนี้ PNG นะครับPalantir นะ Palantir ก็ไม่กล้าเพิ่มสัดส่วนสักทีนะครับจริงๆเนี่ยควรจะเพิ่มสัดส่วนได้แล้วนะครับเพราะว่า Palantir เป็นอะไรที่เติบโตได้ดีนะครับแต่ด้วยเปอร์เซ็นต์ที่ผมมีเนี่ย 2.38% น่ะเวลามันขึ้นมันลงอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยส่งผล ต่อพอร์ตมากสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ก็เลยคิดว่าอยากจะเพิ่มสัดส่วนนะครับ แต่ก็กลัวเปอร์เซ็นต์หายเหมือนกันเนาะ แต่ก็ต้อง ในอนาคตก็อาจจะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ และหุ้นที่ดอยมาอย่างยาวนานครับ หุ้นอย่าง Snowflake นะครับ ติดดอยมาอย่างยาวนานฮะ อันนี้ก็ผมก็รอโมเมนตัมที่ดีของหุ้นนี้อยู่นะครับ ก็น่าจะเข้าถัวเฉลี่ยนะครับ เพราะว่าต้นทุนตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับ กับราคาปัจจุบันที่ผมว่ามี upside ค่อนข้างเยอะนะครับ Snow เนี่ยต้องรอไตรมาสนะครับที่ดีสัก 2 ไตรมาส 3 ไตรมาสเนี่ยผมว่าก็น่าจะทำให้หุ้นเนี่ยขึ้นไปได้นะครับ อ่ะแล้วก็ ตัวนี้นะครับที่เคยทำรีวิวไปนะ NVDY นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก ETF นะครับที่เทรดออปชันของ NVIDIA เนาะตัวนี้นะครับเข้ามาลงทุนเนี่ยเพราะว่าอยากรู้อย่างเดียวเลยเพื่อนๆว่าเขาเนี่ยจะให้ปันผลเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยมีความเสี่ยงแค่ไหนนะครับ สิ่งที่ผมได้รู้เนาะหลังจากที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วก็เข้าลงทุนเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ NVDY เนี่ยจะขึ้นลงตาม NVIDIA เลยนะเพื่อนๆ เวลาขึ้นเนี่ยขึ้นเบากว่า NVIDIA นะครับ แต่เวลาลงเนี่ยลงแรงกว่า NVIDIA นะครับ ก็ถ้าใครที่รับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยผมว่า อาจจะต้องมองข้ามตัวนี้ไปนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะเสี่ยงแล้วก็อยากจะได้ปันผลด้วยนะครับ ไม่ได้แคร์ว่ามันจะติดลบมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ให้ปันผลดีมากๆนะครับ และจ่ายปันผลหนักมากๆนะครับ แต่เสียอย่างเดียวเนาะ อย่างที่ผมบอกว่าขึ้นไม่แรงเท่า NVIDIA ลงแรงกว่า NVIDIA นะครับ ตัวนี้ก็ปันผลดีสุดๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปนะครับ กลับไปดูคลิปได้นะครับ ถ้าสนใจหุ้นนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเสี่ยงนะเพื่อนๆ ถ้ารับไม่ได้ กับความเสี่ยงตรงนี้อย่าลงทุนหุ้นตัวนี้นะครับกับ NVDY นะครับ แล้วก็อีก 3 ตัวสุดท้ายเนาะก็จะอยู่ในสัดส่วนที่ไม่ได้ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ มี Ultra นะครับ มี CrowdStrike แล้วก็มี Merck นะครับ 3 ตัวนี้เนี่ยเก็บเพราะว่าvaluation เนี่ยต่ำนะครับ แล้วก็มองเห็น upside ในอนาคตอย่าง Ultra เนี่ย โอ้โห ไตรมาสดีมากเพื่อนๆนะครับ ทุกอย่างดีมากนะครับ แต่มูลค่าหุ้นเนี่ยทำให้2 week low อ่ะเพื่อนๆ มันน่าเก็บมากนะครับ ก็เลยขอช้อนซื้อเก็บไว้สักหน่อยนะครับ ตอนเข้าเนี่ยคิดว่าถูกแล้วนะครับ แต่ช่วงที่semi ลงหุ้น growth ลงนะเขาก็ยังลงไปได้อีกนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะลงไปได้อีกสำหรับหุ้นนี้ ก็จะพยายามเพิ่มสัดส่วนนะครับ และในอนาคตก็น่าจะเห็นหุ้นนี้เนี่ยขึ้นไปกลางๆนะครับสำหรับหุ้น Ultra นะครับ แล้วก็ CrowdStrike เนี่ยก็ช้อนไว้นิดนึงนะฮะ ตอนที่เขามีข่าวที่ ทำวิดีโอจอฟ้าใช่ไหมนะครับ ก็คิดว่ารอดูทิศทางอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีอะไรกังวลมากนักก็น่าจะเพิ่มสัดส่วนนะครับ Merck ก็เหมือนกันนะครับ ไตรมาสเนี่ยปรับคาดการลงเนาะก็เลยหุ้นโดนเทนะครับผมก็เลยเข้ามาจับจองไว้นิดนึงนะครับ ส่วนมากเนี่ยหุ้นที่ไหนอยากจะเข้าเนี่ยผมก็จะใช้วิธีเนาะเข้ามาจับจองไว้ก่อนครับ อาจจะด้วยเงินที่อาจจะไม่มากนะครับ อาจจะ 50 บาท 500 บาท 1,000 บาท อะไรเงี้ยเพื่อนๆ เข้ามาจับจองไว้ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าขึ้นอาจจะขึ้นไม่เยอะเนาะ ลงก็อาจจะลงไม่เยอะนะครับ มันทำให้เราเนี่ยได้เห็นนะว่าเนี่ยพอเรามีหุ้นเยอะๆแบบเนี้ย แล้วก็แดงหลายๆตัวแบบเนี้ย เวลาเราจะเติมเนี่ยเราก็จะเลือกตัวเติมได้ถูกนะครับเพื่อนๆ เวลาเรามีหุ้นน้อยเนี่ย เราก็ไม่รู้จะเติมอะไรนะครับ แต่พอมันมีหุ้นเยอะเนี่ย มันช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นภาพได้กว้างขึ้นนะครับ ทีนี้ทุกคนผมจะให้ทุกคนดูการกระจายพอร์ตของผมนะฮะ ดาม Analytics นะครับ เนี่ยเพื่อนๆนะครับ ก็ตั้งแต่ลงทุนมาเนาะก็เป็นขาขึ้นตลอดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่พอร์ตผมดิ่งลงนะ ให้ดู 3 เดือนที่ผ่านมาแล้วกันเนี่ยเพื่อนๆ เป็นแทบจะเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับ ก็ให้ดูนะว่าพอร์ต peak นะครับ เนี่ย peak ขึ้นไป 35 นะครับ แล้ว peak ขึ้นไปประมาณ 42% ได้นะครับ จุด peak สุดของพอร์ตครับเพื่อนๆขึ้นไป 12,000 เหรียญนะครับ แล้วก็เป็นกำไรทิปนะครับ เพราะว่า ทุกอย่างได้พรากมันไปหมดแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอร์ตก็ดิ่งมากเลยนะเนี่ยดิ่งแบบดิ่งสุดๆเลยนะครับ ด้วยความที่ผมถือ NVIDIA เยอะด้วยนะครับ ประมาณ 20% ของพอร์ต แล้วก็หนัก tech อย่างที่ผมบอกนะ หนัก tech ประมาณ 70% ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ลดสัดส่วนของหุ้น tech ลงมานะครับ แล้วก็มาเก็บยา แล้วก็มาเก็บ defensive มากขึ้นนะครับ เนี่ยก็พอจะพยุงพอร์ตได้บ้างนะครับ ไม่งั้นเนี่ยน่าจะหนักกว่านี้เยอะเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆนะฮะ หากใครที่มีลักษณะใกล้เคียงกันกับผมนะฮะ เอาไอเดียนี้ไปใช้ได้นะครับ การกระจายความเสี่ยงสำคัญจริงๆนะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะอย่าตื่นตระหนกนะครับ ผมว่าการที่ตลาดหุ้นลงเนี่ยบางคนอาจจะตกใจแล้วพากันเทขายหุ้นนะแต่ผมว่า มันเป็นจิตวิทยามีเป็นศิลปะการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ย ได้บริหารจัดการพอร์ตของเราเนาะเนี่ยผมก็ปรับพอร์ตนะครับ แล้วก็มีการขายบางตัวออกไปนะฮะแล้วก็มีการซื้อบางตัวเข้ามานะเนี่ยก็เลยทำให้พอร์ตยังคงอยู่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กำไรมากเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยังไม่เจ็บตัวมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ในระยะยาวเนี่ยผมมองว่าการลดลงเท่านี้เนี่ยเป็น อะไรที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้นะครับ แล้วก็มองภาพกว้างๆเข้าไว้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมมองหาโอกาส หุ้นตัวไหนที่พื้นฐานดีแล้วก็ร่วงลงมาครับ เป็นโอกาสให้เราได้เข้าไปสะสมนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันแบบ allocation กันบ้างนะเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าดูตาม segment นะเพื่อนๆ เทคโนโลยีอย่างที่ผมบอกเดือน 5 เนี่ย เทคโนโลยีหนักมากๆนะครับ พอมาเดือนนี้เนี่ยลดลงมาเหลือประมาณเกือบๆ 50% นะครับ แล้วก็กระจายไป Communication Service Healthcare แล้วก็ Consumer Cyclical แล้วก็ Defensive มากขึ้นนะครับเนี่ยสัดส่วนก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าให้ทุกคนดูนะฮะเนี่ยถ้าแบ่งเป็นหุ้นนะครับ NVIDIA ก็จะกินสัดส่วนมากที่สุดณตอนนี้นะครับ AVGO นะฮะ SMCI นะฮะ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าแบ่งเป็น sector เนี่ยเทคโนโลยีก็ยังคงแบกพอร์ตอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 32 นะครับ Communication ก็แบกอยู่ที่ประมาณ 35 Healthcare นะฮะและสัดส่วนที่ลบนะครับ ก็ Consumer Cyclical ก็ลบนะครับ Consumer Defensive ก็ลบนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเพื่อนๆ ก็แวะมาแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะว่าพอร์ตตรงนี้เนี่ยผมก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันกับเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าพอร์ตเพื่อนๆจะลบนะครับ เวลาลบเนี่ยเราก็จะลบไปพร้อมกันเนาะเวลาบวกเราก็จะบวกไปพร้อมกันนะครับ พอร์ตการลงทุนของผมเนี่ยเข้าสู่ปีที่2นะครับ แล้วก็ตั้งแต่อยู่ในตลาดมาเนี่ยก็ได้รู้ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็อย่างที่ผมได้โพสต์ไปล่าสุดเนาะ ตั้งแต่เข้าตลาดอเมริกามาเนี่ยคนอเมริกาให้ความสำคัญกับไตรมาสมาก ๆ นะครับ ไตรมาสดีไม่ได้แปลว่าหุ้นจะขึ้น ไตรมาสแย่ไม่ได้แปลว่าหุ้นจะลงนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่อุปสงค์อุปทานแล้วก็อารมณ์ตลาดล้วนๆนะครับ เพียงแต่เราเนี่ยอย่า panic ตามอารมณ์ตลาดนะครับ ให้มองวัตถุประสงค์ของเราไว้นะครับ ว่าเราลงทุนเพื่ออะไรนะครับ จังหวะหุ้นพื้นฐานดีร่วงลงมาเราก็เก็บเท่านั้นเองนะเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ และการ panic sell นะครับเป็นสิ่งที่มองเห็น ได้ชัดเจนมากนะครับในตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ข่าวอะไรมากระทบนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ panic sell กันแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับก็น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไอเดียนะครับจากคลิปนี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพอร์ตของผมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือครั้งหน้านะถ้าผมจะรีวิวพอร์ตนะครับ เพื่อนๆก็แนะนำได้นะครับว่าอยากให้พูดประเด็นไหนนะครับ หรืออยากรู้ประเด็นไหนนะครับ กับสิ่งที่ผมจะพูดนะครับ และช่วยเสนอมาหน่อยนะว่า portfolio เนี่ยเวลาจะรีวิวให้เพื่อนๆฟังเนี่ยควรจะรีวิวกี่เดือนดีนะครับ 3 เดือนครั้งดีไหมนะครับ หรือว่าทุกเดือนนะกลัวว่าทุกเดือนเพื่อนๆจะ เบื่อนะฮะถ้าเจอหน้ากันบ่อยเกินไปนะครับสำหรับการรีวิว portfolio นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรอฟังเสียงส่วนใหญ่ละกันนะครับ ถ้าทุกคนเห็นว่าทุกเดือนเนี่ยผมก็น่าจะพร้อมนะครับทำรีวิว portfolio ทุกเดือนนะครับให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับ แล้วก็ลงทุนพร้อมกันไปด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ รวมถึง สามารถ support กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ผ่านการกดสมัครสมาชิกช่องนะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้ช่อง description นะครับ หรือเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะกดสมัครสมาชิกช่องนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ